ก็ตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรับอยู่แล้ว มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ อยู่ที่ว่าวันไหนเราจะทำให้มันดีแล้วก็ดีกว่าเดิมแค่นั้นเอง
กดดันไหมเพราะเขาตามมาเป็น2เซตเท่ากับเรา
ถามว่ากดดันไหมมันก็แอบแอบกดดันนิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราเครียดอะเซต5เราจะไม่สามารถกลับมาได้
แล้วให้กำลังใจกันยังไงตอนที่แบบเสมอ2-2เซต
มันทำได้แค่พูดว่า เริ่มต้นใหม่0-0ใหม่ ที่เล่นมาก็คือตัดทิ้งไปเลย ก็คือเริ่มต้นเซตนี้ใหม่ค่ะประมาณนี้
คนไทยดูและเชียร์เต็มเลยวันนี้อยากจะขอบคุณอะไรบ้างคะ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็วันนี้5เซตก็ยาวหน่อยก็สนุกสนานกันไป ก็เดี๋ยวจะมีอีกพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนใช่ไหมคะ ก็ติดตามพวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเราต่อไปด้วยนะคะ
แมตช์พรุ่งนี้เจอกับจีนกดดันไหมคะหรือว่าเตรียมแผนกันยังไง
ไม่กดดันค่ะ ก็ มันก็ไม่ได้กดดันอะเพราะว่ายังไงคือแบบเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเหนือกว่าเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเป็นมวยรองนิดหน่อยก็เล่นให้เต็มที่ของเรา
เล่นเต็มที่ ฝากอะไรถึงแมตช์พรุ่งนี้ไหมคะอยากให้
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์พวกเราแล้วกัน ก็ยังเหลืออีกแมตช์พรุ่งนี้เนาะกับจีนแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งกับบราซิลเนาะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะ